มาดูรถขุด Backhoe จิ๋ว พี ที ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอ นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สี่จังหวะนะ นี่มาเก่านอกเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรมี เฟรม ไฟไฟเบอร์แตก นะ ระบบเครื่องดี นะนี่ตรงนี้นะไฟเบอร์แตกมานะครับ แกนดีนะครับ แท็กยางเดิมเก่านอกมาเลยนะ แท็กยางก็ยังดีนะครับ ไม่มีขาดแท็กยาง เฟรมไฟเบอร์ด้านหลังขาด แตก ฉีกขาดนะ เปิดดูเครื่องหน่อย นะมาเดิมๆนะครับ วิ่ง พันหนึ่งร้อยชั่วโมง พันหนึ่งหนึ่งร้อยสิบหกชั่วโมงนะ ดูเครื่อง นี่นะ เครื่องยนต์ Honda นะครับ ระบบปั๊มระบบอะไรดี แบตเตอรี่ก็พอใช้ได้นะ แต่ว่าเก็บไฟไม่ค่อยอยู่ละ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดับเครื่อง อ่ะสตาร์ท โอเค ดับเครื่อง อ้าวสตาร์ทอีกที แบตเตอรี่มันน้อยอ่ะ แบตเตอรี่ไฟยังน้อยอยู่ โดยรวมทั่วไปก็โอเคนะครับ ระบบดี อ่ะลอง test ระบบดูเลย เนี่ยนะครับท่านไหนสนใจก็โทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ตัวนี้เร่งเครื่องนะ อ่า เอาไปดิเดินเลยเดินเลย นะฮะ ระบบดีนะครับ ถอยหลังมา พอข้างนู้นมั่งเด้ อ่าโอเค โอเคนะครับ ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอย่างอื่นอีกหลากหลายนะฮะสนใจโทรสอบถามได้นะครับ ขายเหมาก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ